คะ เหยียบไปเลย น้องดาเหยียบสิ ไป ชนแล้ว <laughs> ถอยอะถอยเป็นเปล่า ถอยอ่ะ ไปเดินหน้า <laughs> ติดเลยติดอะไรอ่ะ ติดอะไรอะไรอยู่หน้ารถอ่ะ โอ้ ชนเลย ระวังว้าย <laughs> รถล้มเลยตะก๊อย ก็แม่บอกแล้วเวลาเล่นให้เก็บของเล่นกันก่อน เก็บของเล่นสินะคุณเอาของเล่นเก็บลูก จะขี่รถมันจะได้โล่งๆ ของเล่นนี่กองเต็มบ้าน